ชีวิตก็เหมือนกับการ เหมือนกับการเล่นหุ้น มีได้มีเสียมีขึ้นมีลง แต่ชีวิตนั้น สามารถที่จะปรับเปลี่ยน สามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะฝึกฝนสามารถที่จะจะมีกลยุทธ์ หรือมีอัลกอริทึม ไม่ต่างจากการเล่นหุ้น ไม่ต่างจากการเทรด การเล่น Forex หรือการ ซื้อขายทองคำ หรือแม้แต่การซื้อบิตคอยน์ สกุลเงินดิจิทัล ที่อยู่ในบล็อกเชน ที่เราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซี ชีวิตของคนที่จะประสบความสำเร็จต้องมีแบบแผน ต้องสงบใจต้องนิ่ง ต้องวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์หุ้น วิเคราะห์สถานการณ์ของโลกได้อย่างชัดเจนที่สุด คนที่ โชคดีคือคนที่ทุ่มเท เอาใจใส่กับ กระบวนการของชีวิต เรียนรู้เคล็ดวิชาของความสำเร็จอยู่ทุกๆวัน ไม่ใช่เรื่องเพียง เพียงโชคชะตา ทำตามอารมณ์หรือตามทำตามความคิดเพราะคนที่จะเทรดหรือเล่นหุ้นประสบความสำเร็จ ก็เหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์และโชคดีต้องมีวินัย ต้องใจเย็นต้องมีหลักการและที่สำคัญก็คือต้องมีกระบวนการของชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นกระบวนการที่ทำให้เราสามารถที่จะ ค้นพบความสำเร็จหรือบรรลุถึงสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างยอดเยี่ยม กระบวนการนี้แหละคือการวาบจิต สู่พลังงานของความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดมันคือวิธีการอันล้ำเลิศที่จะทำให้เรา ใช้ชีวิตเหมือนคนที่พิชิตเป้าหมายของตัวเองด้วยการได้กำไรจากหุ้นจากการซื้อขาย Forex หรือ Bitcoin หรือแม้แต่จากการใช้ชีวิตในโลกยุคดิจิทัลเราสามารถ จูนตัวเองสู่จักรวาลและความสำเร็จที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยการ ฝึกฝนจิตด้วยการวาร์ปความสำเร็จสู่กระบวนการของชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดและนี่คือ เมสเตอร์จูนวาร์ปจิต Experience ประสบการณ์ของการต่อวงจรของความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด